พร้อมแล้วบอกนะ
ค่ะ
อ่า ได้โอเคน้องใหม่แม่หยัว key message ที่เราต้องการสื่อสารกับคนดูมันคือเรื่องอะไร
ค่ะก็เรื่องแม่หยัวเนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องของท้าวศรีสุดาจันทร์ค่ะก็ เป็นการเล่าจากมุมมองแล้วก็เหมือนขยายในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็เรื่องราวของท้าวศรีสุดาจันทร์ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเหมือนคนอาจจะรู้จัก ท่านอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น ผู้หญิงคนแรกที่ขึ้นครองราชย์อะไรเงี้ยค่ะก็วันนี้ก็จะมาแบบ spin-off ทำให้มันใหญ่ขึ้นแล้วเรามาดูมุมมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นผ่านทางแม่หยัวเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ซึ่งใหม่ฟิล์มก็คือถือว่าเป็น dream cast ที่หลายคนคาดหวังว่าวันหนึ่งจะได้มาเจอกันแล้วโหวันนี้ dream come true ความฝันเป็นจ้ริง
โอ สาธุครับ
ค่ะ
ฟิล์มรู้สึกยังไงบ้างที่แบบ
ดีใจครับติดตามผลงานมานาน ก็เก่งแล้วก็สวยสวยสมคำล่ำลือ
ถามวินาทีแรกที่เห็นใหม่แต่งองค์ทรงเครื่องเลยอะ
สวยมากสวยแบบ
ตะลึงนะ
สวยตาแตกเลยอ่ะ
เออขอบคุณมากฟิล์ม
นี่พูดจริงนี่พูดจริงแบบ
แต่เราใหม่เห็นฟิล์มใหม่ก็ตาแตกเหมือนกันใหม่ไปชมทั้งวันเลยอ่ะแบบ เขาเป็นพราหมณ์ใช่ป่ะ หล่อมากเป็นแบบดูแขกแบบหล่อแบบ
โดยเฉพาะซีนที่
สาธุครับ
ลุกเดินขึ้นจากน้ำใช่ไหมซีนนั้นแบบ
เออหล่อจริงหล่อจริง คือเราไปถ่าย teaser กันแล้วใหม่ไม่ได้เห็นที่ขึ้นจากน้ำหรอกแต่ว่าเห็นตั้งแต่
อ่า
fitting เห็นทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ไม่เคยเห็นฟิล์ม look เนี้ย
อ่า
ไม่มีใครจำได้ว่าคือผม
เออแล้วมันดีมากมันแบบ
อืม
เออดีอะค่ะเพราะว่ามันต้องเป็นในเรื่องมันจะมีเชื้อเหมือนแขกขาวอะไรเงี้ยแล้วเราก็อยากรู้ว่าพระเอกคือใครอะไรเงี้ยพอบอกเป็นฟิล์มแล้วฟิล์มมาแต่งตัวแล้วแบบ
อ่า
เขาฟิตหุ่นด้วยนะ
อ่า
เออ
ซึ่ง
ไกลฮะ
เป็นพีเรียดขนาดเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องแรกของฟิล์มใช่ไหมที่เล่นแบบพีเรียดย้อนไปถึงยุค
ใช่ครับ เป็นครั้งแรกที่เล่น เล่นอะไรที่แบบย้อนไปขนาดนี้มาก่อน คือที่ผ่านมาไม่ได้เคยได้ย้อนไปกลับไปขนาดนี้แล้วก็
จริงเหรอ
จริงๆ
อันแรกเลยเหรอ
นี่เป็นครั้งแรกคือแต่ก่อนอะเล่นพีเรียดแต่ว่าจะไม่ได้แบบย้อนไปถึงยุคอยุธยาขนาดนี้ ซึ่งก็ต้องทำกันบ้านหนักไม่ว่าจะ
สนุกสนุกเลย
เรื่องทั้งบทแล้วก็ร่างกาย
อืมมันจะมีคำพูดที่แบบ ที่ยากมากๆด้วยบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะยากเพราะมันไม่ใช่คำในสมัย
อ่า
สมัยนี้
ปัจจุบันโอ้เดี๋ยวต้องหลุดแน่นอนแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ย
เอ
อืม แล้ว
<laughs> โอเค
น้องใหม่เนี่ยเรากระแสไวรัลของท่าพับเป็ดนี่
ไม่ได้
คนรอบข้างหรืออะไรแบบใครมาให้สอนทำบ้างไหมลูก
ที่จริงมันเป็นท่าที่ถ้าคนเล่นโยคะทำได้ค่ะแล้วก็เชื่อว่าทุกคนในห้องนี้ทำได้ค่ะ
เหรอ
เรามีแบบเพื่อนๆแบบมาให้สอนทำหรือเขาทำกันได้เขายังไงทำ
หลักๆกันนะ
มีค่ะ ก็ตอนที่จัดวันปาร์ตี้ที่บ้านตอนปีใหม่ก็จับคุณมิวสุประสิทธิ์ทำเรียบร้อยทำจับ
อ่า
ถ้าพับเป็ด แล้วสภาพ
น้องๆสกายทุกคน ทำให้หมดทำให้หมดอะไรอย่างเงี้ย มีรูปเดี๋ยวเปิดให้ดู
สงสารคุณมิว
แล้วใหม่เคยจะลองให้ฟิล์ม
อ๋อฟิล์มเขาต้องทำอยู่แล้วสิคะเขาเล่นเรื่องนี้
อ๋อ
เฮ้ยถ้าฟิล์มไม่ทำไม่ได้นะเราเป็นเจ้าของเรื่อง
หรอ เขาตอนติดต่อมาเขาไม่เห็นบอกว่าต้องทำท่านี้
เราใช่ มันเป็นสปิริตนักแสดงเราต้องทำชวนพี่ตุ้ยด้วย
เขา ครับพี่ตุ้ยครับเรียนเชิญนะครับพูดขนาดนี้แล้ว
ใช่ เดี๋ยวพวกเราเตรียมตัวดูรูปเลยนะคะ
ถ้าพับเป็ดทั้งกองนะครับ
โอเค
อ่ะให้ฝากเรื่องนี้มัน teaser ก็คือฮาแล้วตอนถ่ายทำมันจะต้องเข้มข้นต้องอะไร
โอ้โห
ที่สาหัสเนอะเพราะด้วยเสื้อผ้าด้วย location อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ฝากดีกว่าไหนๆก็มาเป็นตัวแทนของ ได้อยู่แล้ว
ฟิล์มเลยฟิล์ม
ไม่เราเลยเดี๋ยวก็เป็นไอ้นี่แล้ว
ได้ โอเคค่ะก็ได้
เราเป็น supporter เอา
อ่า
โอ้น่ารัก ก็ขอฝากแม่หยัวด้วยแล้วกันค่ะเราเชื่อว่าตอนถ่ายทำมันจะค่อนข้างไม่ค่อนข้างเราเชื่อว่ามันจะหนักมากแต่พวกเราก็จะทำกันอย่างเต็มที่เพื่อให้ทุกๆคนมีความสุขกับละครเรื่องแม่หยัวแล้วก็ให้ลุ้นกันไปทุกตอนค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนคอยเชียร์แม่หยัวด้วยเชียร์นักแสดงทุกคนเชียร์ทีมงานด้วยเพราะว่า
ใช่
โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ช่องวันตั้งใจมากๆแล้วก็ทุ่มทุกอย่างเนาะทั้งบุคลากรทั้งทุน
ตอนทุกอย่างจริงๆ
ทุกอย่างค่ะแล้วเราก็รู้สึกได้ว่าพี่ๆเขาตั้งใจมากๆก็อยากให้ออกมาดีแล้วก็ถูกใจทุกคนนะคะ